อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Rides ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่สุดฮอตแบบนี้ทุกสัปดาห์ วันนี้พาทุกคนมาพบกับรถสปอร์ตซีดานในตำนานรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 BMW M3 ที่กลับมาพร้อมความแรงเหนือระดับ และเทคโนโลยีล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม BMW M3 ปี 2026 มาในรูปโฉมที่ดุดันและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังออกแบบให้แสดงถึงพลังและความเร็ว ตั้งแต่กระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวไปจนถึงกันชนหน้าที่มีช่องดักลมขนาดใหญ่เพื่อระบายความร้อนให้กับระบบเครื่องยนต์ เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 19 และ 20 นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงที่ช่วยให้เกาะถนนได้มั่นใจไม่ว่าจะเป็นทางโค้งหรือทางตรง เครื่องยนต์ของ M3 ปี 2026 ยังคงเป็นขุมพลัง 3.0 ลิตรแบบ 6 สูบเรียง TW Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุดกว่า 530 แรงม้าแรงบิด 670 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน 3.8 วินาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด M Steptronic ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ MX Drive ที่สามารถเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งแบบขับเคลื่อน 4 ล้อหรือขับหลังตามสไตล์ดริฟต์ ภายในห้องโดยสารของ M3 เต็มไปด้วยความสปอร์ตหรูหราผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำยุค พวงมาลัย M Sport เบาะนั่งหุ้มหนังเมริโนที่โอบกระชับตัวระบบ Infotainment iDrive 9 พร้อมจอแสดงผลโค้งขนาด 14.9 นิ้วควบคุมทุกอย่างด้วยระบบสัมผัสหรือเสียง มีระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบเสียงจาก Harman Kardon ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม ความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กันมีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน และระบบเตือนการชนต่างๆ ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจตลอดการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือบนทางไกล นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ M Mode ที่สามารถปรับแต่งการตอบสนองของเครื่องยนต์ ช่วงล่างพวงมาลัยและระบบเบรกได้ตามสไตล์การขับของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นแบบ road สปอร์ตหรือ track เพื่อความเร้าใจในทุกเส้นทาง BMW M3 2026 คันนี้เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบความแรง ความหรูหราและความล้ำสมัยในหนึ่งเดียวเป็นรถที่ขับสนุกทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง และยังสามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณชอบการรีวิวรถแรงๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Rides ของเราไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปรถยนต์สุดมันคลิปถัดไป สวัสดีครับ